เข้าสู่เมืองขากครับ มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเลย ผมไม่แนะนำว่าถ้าไม่มีกิจห้ามมา อ้าวป้าเอ้ยโทษที เจ๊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 ชิมตัวมานี่คือส่วนใหญ่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่นะครับก็ซอยเฮ็ดเอง ถ้าไม่เฮ็ดเองใครจะเฮ็ดนะ
เออเออถามแปลก
นี่เขาจะรีดผ้าโชว์นี่เตารีดถ่านอาบูดาจ้าแบบเมื่อกี้ที่พูด
อ๋อ
เออ
จ้า
ทำไมมึงอยู่กับลุงหูแดงไม่รู้เรื่องเลยอันแน่ทัวร์เนี่ย โอ้ยแม่แม่แพะแพะ ใช่ไหม
แพ้
แพะ แพะก็มีครับแถวนี้เลี้ยงบนภูเขา นะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่
เมือง
ด่านตรวจเมืองขากใช่ไหม
ครับ
จะมีทุกเมืองเลย นะครับไม่เห็นละ <laughs> ก็ผ่านด่านเมืองขากก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อน้องบอกว่าจะพาไปเดินเล่นในตลาดอาจจะได้กินข้าวหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งนะครับ น้องก็ไม่ได้เข้ากันมานานแล้วนะ อันนี้คือทางเข้าด่านเมืองขากครับมีป้ายบอกแล้วนะครับด้านหน้าจะเป็นด่านทหารเต็มเลย นี่คือสามแยกที่จะไปเมืองนุงได้นะครับ แต่เราจะไม่ไปเราจะไปเมืองยางซึ่งตรงนี้จะเป็นด่านนะครับเดี๋ยวทำเอกสารเสร็จแล้วก็จะไปกันนะครับทุกคน จะมีค่าทางด่วนด้วยนะ หนึ่งพันจ้านะครับทุกคน ข้างหน้านู้นเนาะ
ครับ
รอคำอีทำเอกสารก่อนตอนนี้คือนานมากแล้ว
ขออนุญาต
ขออนุญาตเยอะแล้วก็ต้องเดินผ่านด่านด้วยนะครับนะเป็นบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าถ้าเกิดใครมาก็จะต้อง ตามกฎระเบียบเป๊ะเลยครับผ่านยากมาก นะนี่คือด่านที่สองเหลืออีกสองด่านนะครับ โอเค เราผ่านด่านกันมาเรียบร้อยครับตอนนี้คือเข้าสู่เมืองขากครับมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเลยผมไม่แนะนำว่าถ้าไม่มีกิจห้ามมา <laughs> ติดตรงด่านนี่แหละนานมากนะครับเพราะว่า เขาต้องถาม ผู้ใหญ่หลายท่านครับว่ามาได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเอกสารเราเอามาทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำเนา เพื่อที่จะส่งเรื่องให้เขานะครับเพราะว่าเราอยู่ไม่นานนะครับมันก็เลยจะยุ่งยากนิดนึงนะก็เป็นไปตามกฎระเบียบของเขาแหละ เดี๋ยวอันนี้คือจะพาไปไหนเอ่ยน้องทอง
ไปตลาดพี่
ไปตลาดนะแล้วก็ดูก่อนนะครับว่าจะกินคงกินข้าวหรือเปล่าเพราะว่าคำอีบอกว่าหิวข้าวแล้ว <laughs> แอบกินด้วยเมื่อกี้นะ อะไรดูบรรยากาศในตัวเมืองขากนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปตลาดเมืองขากไปหาอะไรกินกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคล้ายๆกับเมืองตั้นยานหรือก็เมืองที่มันเจริญเจริญแล้วเนาะ จริงๆไม่น่ามีด่านนะเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะแบบคล้ายๆเชียงตุงแต่ว่า
อืม
คือด่านเนี่ยด่านใหญ่มากแล้วก็เข้มมากบอกก่อนนะครับใครไม่เคยมาก็คือ ดูผมเป็นข้อมูลไว้นะครับอันนี้คือวงเวียนเมือง
มันขาด
ขากนะอ๋อตลาดก็มีในแค่นี้เองนะ
แค่นี้เองพี่
แค่นี้นะ
ตลาดเขาอยู่ข้างในข้างในอ่ะข้างในตลาด
อ๋อนี่ก็รถจอดเต็มๆนี่คือชาวบ้านนะส่วนใหญ่เป็นคนอาขานะครับทุกคนโอ้มอเตอร์ไซค์เต็มเลย
เดี๋ยวหาที่จอดรถ
ได้ได้
ได้นะ
อ่า
มอเตอร์ไซค์แบบนี้นะเกลือ
พี่อยากเอาไปขึ้นดอยมากเลยอ่ะ
ขับขึ้นว่านทางลุ
มันแรงมากเลยอ่ะ
ว่านทางลุเขาเอามอเตอร์ไซค์แบบนี้มารับ
มีให้พี่ มีให้พี่เช่าสักคันด้วยพี่จะขับขึ้นดอยเนี่ย ฮอนจั่ว <laughs> ยี่ห้อนี้อ้าวเดี๋ยวเราจะไปตลาดกันนะครับทุกคน ตลาดเมืองขากตอนเช้านะครับนี่ โอ้บรรยากาศดีมากมีโรตงโรตีเอ้ยกินข้าวได้นะเนี่ย เมื่อกี้พี่เห็นคำอีจะร้องไห้นะไปคุยที่ด่านนะ
อ๋อไม่ร้องไห้แล้วค่ะยิ้มยิ้มตลอดเลยค่ะ
ขนาดยิ้มให้เขายังไม่ยอมใจอ่อนเลย
เออเขาบอกว่าลบแป๊บนึงลบแป๊บนึง
เว้ยเท้าเอว เท้าเอวเนี่ย
แล้วก็บอกว่า
เฮ้ย
เข้าแล้วนะแล้วก็ใส่แว่นตานะไปได้แล้ว
เออ พี่เห็นคำอีใส่แว่นตาพี่นึกว่าร้องคำอีร้องไห้ไหนใส่ให้ดูก่อนมันพี่นึกว่าร้องไห้ไปแล้วก็เลยประมาณว่า
ใส่แว่นตาให้เขาเขาเขาบอกว่าไปไปได้แล้ว
เขาก็เลยยอมใจอ่อน ไม่เขาอยาก
ไม่ใช่เป็นพี่คำอียืนเท้าเอวอย่างนี้
สวย
เนี่ย
นึกว่าคำอีสวยเขาเลยอยากอยู่นานๆนี
เออ่
อ้าว
ไม่เข้า
เจ้า
อย่าพูดไม่เข้าอีกนะ
เอาไม่พูดแล้วจะเรียกว่าเจ๊คำอีก็ได้ไม่เรียกแม่เท่าเลย มาดูของกินบ้างเว้ยทุกคน โอ้แตงโมก็ขายนะ
เจโมนะ
เออมีนี่ด้วยจากกล้วยมีโอ้จากกล้วยมี
ငါကင်လည်းမီ
เออของกินโอ้ของพูดภาษาไทยด้วย
ငါကင် ရမရသေးဘူး
เออ โมซาโมซาเออปลาเผาก็มีข้าวซอยก็มี ลูกชิ้นก็มีไส้กรอกก็มี ขนมทอดก็มี อ้าวมีเมื่อมีเมื่อเราไปตลาดก่อนทุกคนไปดูตลาดยามเช้านะครับ อะไรเบรกวะ เสียวตูดเลย มอเตอร์ไซค์นี่ก็จอดกันรอบนอกตลาดเลยครับทุกคน เติมน้ำมันนี่นะครับ ระวังเด้อ อ้าว ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องอังคารนะครับโอ้โหเสื้อผ้าขายอย่างนี้เต็มเลย คิดว่าเสื้อผ้ากันหนาวน่าจะขายดีนะบัวฟอง
อุ้ยมอไซค์
อืม เนี่ยมอเตอร์ไซค์ไปขึ้นดอยกับพี่ได้นะพี่อนุญาตให้ซ้อนท้ายนะสำหรับบัวฟอง
อย่างเท่ แรงมากเลยนะมอไซค์
ที่บ้านมีไหม
เยอะแยะเลย
ไม่มีค่ะ ดูสิ
โอ
ของมาจากดอยกัน้แน่เลย
ย นี่ลงดอยมาแน่นอนอืมโอ้โหดูสุดจัดเลยอ่ะ
มาจากไกลเลยอ่ะลงดอย รู้เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะพาบัวฟองไปซิ่งในตลาดเมืองรวยนะครับ บัวฟองจ้า
เดี๋ยวเขาจะดูเราเป็นขโมย
ดู
เฮ้ยมอไซค์เขา
เดี๋ยวบัวฟองจะต้องกิ้งหล่นบันไดแน่นอนถ้าเกิดสมมติพี่ขี่พี่ยกล้อเลยจ้ะ
เหรอ
เดินดีกว่า
ดูยกล้อขึ้นเลย
ว่าทำไมมอเตอร์
หรือว่าเดินขึ้นดีกว่า
เดินดีกว่าพี่ว่าเดี๋ยวเขากลัวมอเตอร์ไซค์หายเดี๋ยวเราไม่ได้กลับกัน อ่ะบัวฟองลงเลย
โอเค
ที่จริงบัวฟองต้องนี่เนี่ยต้องซ้อนแบบนี้ครับทุกคนมาดูนี่ ที่ใส่หมู
นั่งแบบเนี้ยนั่งแบบเนี้ย
แล้วบัวฟองผูก <laughs> ผูกแล้วก็จะไปหล่นกิ้งอย่างกับหมูเลยคุณเล่นนะบัวฟองนะเดี๋ยวบัวฟองไม่พาพี่มา ไปดูในตลาดกันทุกคนมา โรตีขายอย่างนี้เลยอ่ะ กระทะนี่ขลังมากเลยดำดี โอ้นี่ที่กินข้าวซอยเนาะ ในตลาดก็มีครับเป็นคล้ายๆกับโต๊ะนั่งแล้วก็จะมีที่ทำอยู่ แต่ของไม่เยอะหรือว่าเรามาสายไม่รู้เก้าโมงกว่านะบัวฟอง
ใช่ น่าจะสายหน่อยน่าจะเป็นตลาดตอนเช้า
เออ โคตรส่วนใหญ่เป็นสินค้าของคนอาคานั่นเลยอะ
นี่ไม่เคยเข้าเลยนะเนี่ย ตลาดเนี้ย
เออ มันจะเป็นเสื้อผ้าส่วนใหญ่อะ
เสื้อผ้าพี่น้องอาขา
เออของอาคาเออโอ้โห
นี่ชุดอาขา
ของเท่อะ
ลาหูอ่ะอันนี้ลาหู
อ๋ออันนี้ลาหูใช่
จะดู
ตรงนี้
อันนี้เป็นผู้ชายใส่
ลาหู
มีแลกตังเงินหยวนนะครับถ้าไม่มีตังก็มาแลกเป็นเงินหยวนได้นะมีหยวนมีบาทมี จาร์ดแลกได้อยู่นะครับ นะแต่ว่าที่นี่ก็ใช้เงินหยวนนะครับ
จะตังเพิ่มไหม
เอาไปใช้หมดก่อนถ้าใช้หมด
ค่ะ
ไม่พอเดี๋ยวค่อยมาแลกเพิ่มก็ได้ ไป
อ๋อไอ้ไก่ วันนี้เนี้ย
เงินไทยขอรับไหมเนี่ยอี
ไม่
ไทย
ไม่รับเลยนะ
ไอ้รับตังค์พม่ากับเงินด่วน
หรอ
ถ้าร้านค้าแบบนี้นี่
ยากนะเพราะที่ใช้ยากเพราะว่าข้ามด่านไปก็ยากเลย ตลาดสดปิดแล้ว นะครับ
เก็บของกลับบ้านแล้ว
เก็บของแล้วเนาะไม่ซุ้งค่ะ เก็บแล้วเนาะ
เยี่ยมแล้วค่ะ
เออเอากล้วยเอากระเทียมเอาพริกมาขายเนาะมักเพชร เก็บแล้วโอ้ยป้าอีเขาหิวป้าอีอยากกินอะไรเนี่ยอันนี้เป็นพี่น้องไตนะครับถ้าเป็นของขายพวกเนี้ย ขายก็คือค่ะถุงหนึ่งเอียไหมสาลี อันนี้ข้าวยองห่วยปะ
อ๋อนั่นก็เออเนี่ยว่ะคาสาลี
อันนี้เป็นเนื้อจอกแก้ว
เดี๋ยวจอกคาสาลีเนาะเก๋อ
เนื้อจอกเหรอ
ภาษาที่จอกเหงเนี่ย
จอกเอง
อืมมีหมูน่าจะซื้อแหละ เอาไม่เอาก็ได้
อันนี้ใครกินเนาะ
นี่แกงกระด้างนะครับ
อ๋อเป็นอันนี้นะเนาะ
อ๋อเป็นเนี่ย
อ่ะ ที่นี่ห้องสั่งอ่ะ
อันนี้นางตุงค่ะหนังตุงเหมือน
หนังตุงเนาะ
อ๋อหมูตุนหมู
เชียงตุง
เออหมูตุน
ตุน
หมูตุน
เอาปาก
<laughs> สุดแข็ง
เอาวะ
เอาดิเอามาถุงปิ้งจ่ายตังค์
หมูตุนหมูตุน
นะครับแล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วย
นี่ข้าวฟืนเนี่ย
ข้าวฟืนเออ
ข้าวฟืนอ้อย
อ๋อมีหวานๆเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวสั่งเลย ข้าวฟืนอ้อยไม่เคยกินกินแต่ข้าวฟืนธรรมดา
เอากี่ก้อน
ก้อนเท่าไหร่
ก้อนห้าร้อยจัด
วันห้าปาก
ให้ห้าร้อยจัด
ห้าปาก เอาสองก้อนก็ได้แต่ว่าต้องกินกันให้หมดเด้อ ป้าอีต้องรับผิดชอบถ้ากินไม่หมด
เอ้ยรับผิดชอบอันนี้
<laughs> น้องบัวฟองกินจ่ายตังค์สิเธอ
น้องก็คงรับผิดชอบอันนี้
นี่นี่บัวฟองมีตังค์นี่อ่ะจ่ายตังค์เลย
เท่าไหร่
ไม่เป็นไร
พันหนึ่งพันหนึ่งเราจ่ายพันหนึ่งจ่ายแล้วน้อยๆเราจ่ายเยอะๆให้เขาจ่าย <laughs> อ้าวชิมชิมตัว ขอบคุณครับโอ้สาวให้นี่ไม่หวานมันจะพูดยังไงแล้วครับ อ้าวป้าเอ้ยโทษที <laughs> เจ๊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 ชิมตัว
ชิมเลยอ่ะ
เอาอันหน่อยอันหน่อย
ชิมโตย
หวาน
อืม คล้ายๆรู้เปล่า
ขนม
คล้ายๆขนมอะไรเอ้าขนมไทย
เปียกปูนไหม
ถูกต้องถ้าใส่ข้าวโพดไอ้ไม่ใช่ข้าวโพดใส่มะพร้าวหน่อยคือขนมเปียกปูนดีๆนี่เอง
อืม
ของแท้
เขาใส่ปูนด้วยมันเป็นเป็นก้อนแบบนี้
เออ อ๋อคือก็ใส่ปูนน้ำปูน
ใส่ปูน น้ำอ้อย
สูตรเดียวกับ
เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อ
บ่อปูนเนี่ยปูนขาวนะครับไม่ใช่ปูนซีเมนต์นะ อ่ามาดูนี่บรรยากาศในตลาดหน่อย ทางนี้ ของน้อยอ่ะมีของแห้งด้วย ดูดูสำรวจอาหารในนี้ก่อน อันนี้น้ำตาลนะครับน้ำตาลก้อนแล้วก็น้ำตาลทราย มีปลาแห้งปลาเค็มมีหอมเขาใช้ปีต้าจ้างเนาะ ไม่ซุงก้านี่นะ
ค่ะ
มีซุมค่ะ
ขายกระปงกระปิ
นู่นเลย
จะดูสินค้าไทยก็มีหลายอยู่เนาะมีน้ำปลาไทยแล้วก็มีซอสหอยนางรม
อ๋อไม่เอากำกระป๋องค่ะ
มีไอปลากระป๋องด้วย ของไทยเองนั้นเลยเนี่ยแต่ว่าไม่รับเงินไทยเนาะ <laughs> มีแต่เงินใจกับเงินหยวนเนาะเงินไทยรับอยู่ไหมครับ เงินไทยเอาอยู่ห้า เอาอยู่นะ
เอาเยอะ
อืมนะรอดแล้วเรามีเงินไทยอยู่ ต้อยก่อนหนอ ต้อยก่อน มีประมาณนี้ตลาดเก็บไปเพิ่มแล้ว เขาขายอะไรอ่ะ ตอนนี้ไม่มี หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วมีไก่ด้วย อันนี้มีไก่ขายอย่างนี้ด้วยนะ โอ้ตลาดข้างหลัง นี่ก็ขายไก่อันนี้คือไก่พันธุ์พม่าแต่ว่าไก่พันธุ์ที่มึงไม่กิน หมดแล้ว แต่ดูข้าวโพดหน่อยโอ้โหเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไป ต้องรับผิดชอบกินให้หมด ไม่เขาอาจจะเห็นว่าฟันเราไม่ค่อยดีหรือเปล่า กินอะไรมีข้าวซอยด้วยเนาะ เอาไหม
กินกิน ปืนเนี่ย
ปืน
เอาไปเบิ้ล ไปเบิ้ลไอ้ตัวไปตัว
ไปตัว
เสียงมาบ้าง
เก็บยัง
หมดแล้วอ่ะหมดแล้วค่ะ
แซงแล้วหมดแล้ว
อันนี้กาดเจ้าอ่ะ กาดเจ้า
เออ
ตลาดตอนเช้า
ไปเถอะ ไปเถอะหมดแล้วครับเดี๋ยวเดินออกตลาดก็จบแล้วครับคือตลาดเล็กมากเลย เออใช่เนาะ มีอีกอ่ะดูที่ขี้ฟืนดูสินค้าอย่างอื่นมากนะครับ ไอที่ตัดหญ้ามีเชือกมีจอบ ของก็หนักอยู่นะ นี่ก็จะเอาไอ้นี่ไปเดินดอยบ่ ไอเนี่ยเดี๋ยวต้องขึ้นดอยนะ
อ๋อ
รองเท้าเดินดอย
ใช่ใช่อันเนี้ยรองเท้าเดินดอย
อืม โอ้ทำไมคนหนำอ่ะ ไปเดินออกตลาดข้างๆครับ เอาก๋วยเตี๋ยวไหมเช้าๆ พอฟอง
ฮะ
บอกป้าอี ก๋วยเตี๋ยวไหม
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
บ้าน
กินก๋วยเตี๋ยวไหมป้าอี
กินก็ได้ค่ะ
อันนี้คือกาแฟโบราณนะเนี่ยดูดิ
เวลา
เออก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณร้านนี้นะ น้องทองกินอะไรดี
เองจะไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินขอขอดูกาแฟโบราณสักแก้วเดี๋ยวพี่ตามไปกินได้ไหม
โอเค
อ่ะไปดูกาแฟโบราณร้านนี้ก่อน โดยคนที่เป็นคนรุ่น ใหม่ครับ
ขอปีเลยย่าล่ะ ขอปีย่าล่ะ
อ้าวอ๋อนี่เป็นร้านข้าวแกงโบราณ
ข้าวแกงอันนี้เป็นน้ำร้อน
อ๋อเป็นน้ำร้อนเหรอพี่ก็นึกว่าเป็นร้านกาแฟโบราณ
กาแฟอยู่
เขาใช้ใช้เตาเป็นแบบปูนแล้วก็คล้ายๆดินเนี่ยมาโปะทำเป็นเตาแบบดั้งเดิมอยู่ เป็นร้านข้าวแกงนะ อีไปไปกินข้าวซอย
ค่ะ
นู่นน้องๆรออยู่ครับไปกินข้าวซอยเดี๋ยวจะเดินทางออกจากเมืองหลวยกันนะครับทุกคน ร้านค้านี่คลาสสิกมากเลยอันนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แต่พี่เดินดูนิดนึงน่าจะใช่แหละ
อ๋อข้าวซอยอ่ะ
มีหลายร้านนะอ๋อตังนี่เขาใส่ตู้งี้นะ
เอาข้าวซอยจาง
อ๋อ
เนื้อ
เขาใส่เปรียว
เนื้อไก่เนาะ เนื้อไก่เมืองเฮา
บัวฟองไปร้านนู้นแล้ว
ว่าเนื้อไก่บ้าน
ร้านเย็บเสื้อผ้าก็ มีครับโอ้โหดู ตรงนี้ดีมากเลยอันนี้เขาเย็บเสื้อผ้ากันเลยนะ
โอ้โห
คือเมื่อกี้ เราไปร้านนู้นใช่ไหมแล้วเราบอกว่าบัวฟองมานั่งร้านนี้เราเลยขอย้ายมานั่งด้วยกันนะ
ใส่
กลัวห่างเหิน
ใส่ทั้งสามบาทเมื่อกี้สั่งไว้สองวันเนาะ
ใส่จับ เอาเนื้อไก่นะครับมานี่คือส่วนใหญ่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่นะครับ อ่ะวันก็คือค่ะ
วันนึงก็ค่ะ สองเพลงห้า สองเพลงห้าค่ะ
สองห้าสองเห็นห้าก็เป็นเงินประมาณยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบหกบาท
ยี่สิบหกบาท
เนี่ยพี่นี่ต้องเอานี่
อ่ะให้ลุงอันหนึ่งโอ้ลุงได้เต็มเต็มอ่ะ
อ๋อลุงได้เตรียมเตรียมอ๋อลุงลุงต้องเอาอันใหญ่ๆนี่
อันใหญ่ไหนก็มีแค่นั้นแหละทำไมทำไมข้าวโพดที่นี่มันน้อยแท้
นี่ เขาบอกว่าพันเมืองไทยป้าบอก
อ่า ถ้าพันธุ์เมืองจีนจะอันใหญ่ๆ <laughs> พันธุ์เมืองไทยนี่เป็นแต่น้อยตั้งแต่แตงโมแล้วนะ แช่เย็นเลยว่ายังไงเนี่ย
ไม่ใช่
ฟิงเย็นเจี๊ยบเลยนะ
อ่ะ
เหมือนอยู่ในตู้เย็นมาเลยอะ
อืม เย็นมากครับ อืม อืม
หวาน
ข้าวโพดสวิตไม่ใช่ข้าวโพดไทย อืม อืม
อืมน่าทานมากเลย
ขายของเหรอ เขาขายตู้ครับ
ไปตู้
คือ บ้านเราถ้าตรงนี้คือหลังเสีย เขาขายรู้เท่าไหร่เมื่อกี้เขาพูดอ่ะ
ไม่ได้ยิน เขาบอกว่า เขาขาย
เขาขายนะจามเข้ามา
แต่ราคานี้ไม่ได้บอก
เดินแม่ขายงี้น่ะ
อืม
เป็นแบบขาย
ก็เหมือนแบกพวกไอ้นี่นะมั้งพวกตะกงตะกร้าเก้าอี้ขายนี่แหละแต่ว่ามันเป็นตู้ไง
อืมเอาแล้ว ไปไหมพี่ใส่ให้
ปรุงให้พี่หน่อยน้ำปลาไทย
น้ำปลาไทย น้ำจาง
น้ำจ่างของเชียงตุง
อุ้ย อุ้ยเยอะไปไหมเนี่ย น้องฟองซื้ออะไรมา
แต่ข้าวอะ
<laughs> ผมเอาข้าวมา กลัวไม่อิ่ม พริกของ คนอาคาอืมแต่นี่ก็คือ
น้ำตาลเอาไหมคะพี่
นั่นก็คือสะใภ้คนไทยสองคนนะครับทุกคน
อ่า
น้ำตาลเอาไหมพี่
เอาโอ้ที่นี่มีน้ำตาลด้วยนะเอา ปกติก็ไม่ค่อยมีนะเชียงตุงที่นี่มีน้ำตาลด้วยดูดิว่าชูรสหรือว่าอะไรเนี่ย
เอา ดีวะอืม เอาน้ำส้ม
น้ำตาลนะ
น้ำส้มสายชูใช่ไหม
ส้มสาย
ได้อยู่นึกว่าน้ำเปล่าเนี่ยเออโอ้ยมีสาวๆเติมให้ก็น่ากินหน่อย
อืม
แต่ดูไปดูมามัน
มันเหมือน
เมื่อ มันเมื่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
เนี่ยห้ามพูด
<laughs> ไม่มีพูดถึงคนข้างหลังอีนู่น เออนั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวอีบอกจะแก้ไขเพียแน่ติดอยู่ที่นี่แหละเมืองยางไม่ได้กลับไปเชียงตุงแล้ว
นี่น่ากินมากเลย
ให้อีชิมก่อนให้อีชิมก่อน ถ้าถูกใจป้าก็ถูกใจลุงแหละ
อืมอร่อยแล้วค่ะ
แซ่บนะ
อร่อยอร่อย
เช็ดเช็ดชู่หน่อยดิ
ใส่น้ำส้ม ค่ะ
เออ น้องฟองกินเลยนะ
ค่ะ
เออเห็นน้องโมฟอง
กินได้ไม่กลัวไม่อิ่มเอาข้าวมา
อืมนี่
ใส่น้ำ
คุณแม่ทำอะไรให้กินบ้างอ่ะ
น้ำส้มสายชูอีกนิดหนึ่ง
เนื้อทอด
มีเนื้อทอดกับเหนียวพี่แล้วก็น้ำพริกพริกอะไรนะ
อ๋อ อ๋อ
ง่าย
เออเออ
พริก
ๆพริกหมูหวาน
เออ ครับอยู่อ๋อมีอันนี้ใส่ด้วย
อืม
น้ำหนังเนาะ เจ้าดูดิว่าเขาใช้เนี่ยใช้กระ
หนังหนัง
อ๋อ
ตอกอ่ะ
หมูอ่ะ
คลาสสิก
เออ คลาสสิกคลาสสิกแกะแกะแกะ นะคำย่อปกติแกะหนังสติ๊กวันนี้เจออันนี้เข้าไปงงกันสิท่า แกะตอกได้ไหมดูนะคำย่อจะใช้ภูมิปัญญาของสาวเมืองครับแกะตอกที่มัดกับน้ำหนังแล้วก็ใส่เข้าไปใน
อ่ะ
อ่าให้ลองถ้าลองกินก่อนว่ามันไอ้นี่ไหมมันเหนียวมันติดฟันไหมถ้าเป็นนั้นก็หนังวัว
กรอบ
หนังหมูแล้ว
อืมอร่อย
เอาโอ้ย ห่อก็คือค่ะ
นิดนึง
เฮงนะห่อสิบบาท
แพง
ครีมเอาไหมไอศครีมภาษาพม่าเขาพูดว่าอะไร ฮะ ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวเอาไอศครีมให้น้องฟินด้วยเดี๋ยว
เออนี่นะ
เดี๋ยวขอกินข้าวซอยเสร็จก็ต้องกินเอาไอศครีมตามหลังเอาไหม เธอชอบไม่ใช่หรอเย็นๆด้วยนะอากาศ
มันหนาวอ่ะวันเนี้ย
นะเธอเชื่อเหอะเดี๋ยวหากินไม่มีแล้วนะเดี๋ยวซื้อไว้ก่อน ข้าวซอยเฮ็ดเอง ถ้าไม่เฮ็ดเองใครจะเฮ็ดนะ
เออเออถามแปลก
อืม อืม อร่อยมาก สามคำหมด บัวฟองบอกว่าน่าจะมานะ
ฮะ
หนูอายเขาว่าพี่กินสามคำหมดข้าวซอย อืม อืมกรอบมากเป็นหนังหมู
ไปใส่เลือดผักตัวลันเตา
เอาไหม
ไม่เอาไหมข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่เอาเนาะ จะดูไอติม
ฮะฮะ
เอาแล้ว มา เดี๋ยวซดน้ำก่อน เอออร่อยมาก นี่เขาจะรีดผ้าโชว์นี่เตารีดถ่านอ่า
ๆนี่ ของจริงของจริง
ของแท้ ต้องซื้อไปใช้ที่ประเทศไทยมั้งครับ <laughs> เขาเขินเดี๋ยวผ้าเขาไหม้ไว้ <laughs> สาวลาหูเขินเป็นแถวเลย บัวฟอง
ฮะ
ถามน้องที่ชื่ออะไรใช้น้ำฝนคนดอยไหม เขาไปสาวลาหูแดงนี่เพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ นั่นแม่เป็นละครเลย
น้าแม่ไปโลโคแล้ว หน้าตานะ
หน้าตาอะ
หน้าตาเป็นภาษาลาหูหรือภาษาพม่า
ภาษาลาหูอะ ลาหูนะแม่เนาะ หน้าตา
หน้าตานะเออ สวยนะครับเมื่อกี้ชวนเขากินข้าวอยู่ อ่ะดูดูเขาเย็บก่อน
โอ้สวยมากเลย
เออ อันนี้เขา เขาสั่งตัด
อ่ะแต่ตัวจะมีผู้ส่งล่ะ เอาล่ะ
ขยันล่ะเหรอ
ตัวเท่าไหร่อยากรู้
อ่ะ
สุขาแต่เทบันเล่าแหละ
เอ้ย
อ่า
สุค่ะ
ฮะ
สาวเสื้อดำเขาอาย
แต่เทบันเล่าแหละสุขา ฮะ
ฮะ
อ๋อသူများ စုပ်ပေးလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ယူတယ်အဲ့လိုမျိုး
อ๋อ
สาวลาหูเขาอายเท่าไหร่ตกลง
เดี๋ยวแป๊บนึงถามนี่ถาม
อ๋อ ก็คือ
ชอบข้าไปเล่าเลยแล้วล่าไล่หลาแล้ว
น้องพิงอยากเป็นสาวลาหูครับ <laughs> น้องพิงอยากเป็นเขยลาหูครับ
หมื่นห้า
ฮะ
สี่หมื่นห้า
ค่ายิบสี่หมื่นห้า
ใครจะ
สี่
สี่หมื่นห้านี่เป็นเงินก็คือ
เอ่อสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยหกสิบ
สี่ร้อยก่อน
อ๋อไม่รวมจากค่าพวกเสื้อไม่รวมค่าผ้าเนาะ
ไม่รวมค่ายิบ
ถ้าเย็บอย่างเดียว
ก็ถูกเนาะ
ก็ไม่แพง
ถูกแล้วเนาะ
เออไม่แพง ถ้าเป็น
ประเทศไทย
พันหนึ่งสองพัน
ใครบอก จริงอ่ะ
คือ
ถึงเออ
ฮะ
เย็บไทยใหญ่ยังพันกว่า
น่าจะได้อยู่แหละเอออันนี้เป็นเย็บมือด้วยไงมัน
พันกว่า
hand handmade
พี่เขาเย็บผ้า
เออ
เย็บกระโปรง ประมาณพันกว่า
ขอบคุณภาษาละหูแดง
พูดว่าไง
ขอบคุณภาษาละหูแดง
เจซูติมปาเตปลุกยาเลย
เออ
จะชื่อที่มาเลยอ๋อ
ลาอูลูมิโอ
อาบูดาจ้าแบบเมื่อกี้ที่พูดเออ
อ่า
จ้า
ทำไมมึงอยู่กับละหูแดงไม่รู้เรื่องเลยอันแน่ทัวร์เนี่ย <laughs> อาบูดาจ้านะครับก็ขอบคุณนะ <laughs>
လာတယ်တအားလာ
ยกยกโชว์หน่อยให้ดูหน่อยให้ดูลายเลยครึ่ง
ဒီလိုမျိုးလုပ်ပြအောင်လေ
เออโอ้ว้าว
สวยนะ
ชุดเดทอะชุดเดทอะสวย
ချစ်စရာ လေးနော်
สวยอะ
ဘသူဖွင့်လေညီမလေးလားအာ
อ๋อชุดของน้องเสื้อเออ
อ๋อชุดของน้องเองเลย
อ๋อ
ฟ้าชุดของสาวสวยสาวละหูแดงนั่นเอง อ่ะโอเคเดินทางนะครับทุกคน เจสุตินบาแด
လာတယ်လာတယ်
ลาแดว่ะ อันนี้น้ำฝนคนเมืองหลวย <laughs> เมืองข้าง
แม่
<laughs> เอ้ยดูให้น้องดูเออพิง กดชัตเตอร์นะโอ้สวยมาก
လာတယ်ချစ်စရာလေး
ลาแด เอาเว้ย
ဒါ
น้องฟิงอยากเป็นเขยลาหู บอกทีหลานชาย
น้องฟิงอีกแล้ว
<laughs>